เอาละค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโลมา ในเกม demo นะคะ ชื่อว่า Rabbit and Steel นะคะ ตัวนี้เกมนี้เพิ่งจะ วางจำหน่ายไปเมื่อต้นเดือนนี้เองเนาะ หน้าตา น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเกมแนวไหนนะ ดูตัวอย่างแล้วน่าจะ ดูสนุกสนุกอยู่นะคิดว่า Demo Run นะคะ มีความยาก Cute Normal อ๋อ แล้วก็ อ๋อ มันมีการสร้างล็อบบี้นะคะ เล่นกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าจะเล่นออฟไลน์ก็ได้ ก็เอาเป็น เล่นคนเดียวไปก่อนนะเนาะ นานมาแล้วมีกระต่ายตัวน้อย ที่เหงาหงอยเศร้าสร้อยอยู่คนเดียว เธอนั่งอยู่ท่ามกลาง แสงจันทร์จ้องมองเข้าไป ยังดวงดาว เต็มดวงไม่ใช่ดวงดาวดังยันดวงจันทร์เต็มดวง และ ดวงดาวเต็มท้องฟ้า พระจันทร์ที่รัก คนอย่างฉัน จะสามารถเฉิดฉายเปล่งประกาย เป็นเพื่อนเธอได้หรือไม่ ทันใดนั้น พระจันทร์ก็ตอบกลับมา เด็กน้อย ถ้าเธอ โดดเดี่ยวอยู่ในโลกนี้ งั้นฉันก็จะเป็นเพื่อนให้เจ้าเอง ลองเล่าปัญหาของเจ้ามาสิ แล้วข้าจะฟัง ทั้งสองคนได้แบ่งปันความลับ ต่อกันจนกระทั่ง ดวงตะวัน โผล่พ้นขึ้นมา <laughs> พยายามจะคิดคำสวยๆแต่คิดไม่ทัน <laughs> และดวงจันทร์ ก็เริ่มจากก็ต้องจากไป กระต่ายตัวนั้นสาบานว่า จะสร้างอาณาจักรใหม่ เพื่อที่ คนที่โดดเดี่ยวจะได้มารวมตัวกัน และผ่านไปหลายทศวรรษ ความฝันของเธอ ก็ได้ตระหนักว่านี่คือ อาณาจักรมูลิต ที่ถูกค้นพบ เล่นยังไงก่อน กด Z to join Wizard Rabbit ลืมบอกนะว่ามันเป็นเกมแนว roguelite อะ roguelite แบบ action คืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ ฝ่ากระสุนนรกนะ ดูซิว่าจะเล่นทันไหมเดี๋ยวมาลองดูนะ แต่ตัวละครน่ารักมากนะคะความสามารถของ Rabbit Wizard นะคะ ก็จะมี Demi Moon Burst นะ มีRat Moon Burst อันแรกจะเป็น ยิงในระยะใกล้นะคะ แต่ตอนใช้เราจะช้าลง อันที่สอง Rat Moon Burst จะเป็นยิงในระยะกลาง แล้วก็ skill ที่ 3 เป็น Astral Swirl นะคะ เป็นระยะกว้างนะคะ แล้วก็จะมี cooldown Astral Steel เป็นการป้องกันนะ กด V โอเค ก็จะใช้คีย์บอร์ด X Z อ่ะ กดไปเสร็จแล้ว X Z C V นะคะ Choose อ๋อ Choose your class เหรอ อ๋อ โอเค มี Wizard นะ มี Assassin มี Heavy Blade น่ารักจัง มี Dancer Rabbit นะคะ แล้วก็มี Druid Rabbit อ๋อ ก็เลยว่าเล่นกับเพื่อนได้เนาะ ดูแล้วขอเป็น Wizard ก่อนแล้วกันนะคะ Enter โอเค ใส่ชื่อปุ๊บ อันนี้คือ dummy ใช่ไหมโอเค ให้เราฝึกก่อนใช่ปะอ๋อ แต่ว่าใช้เมาส์ในการบังคับทิศทางนะคะ ส่วนถ้า skill ต่างๆ ก็ใช้คีย์บอร์ด ก็จะมี cooldown วงกว้างๆคือ cooldown โอเค อันนี้คือยิงตรงๆ อันนี้คือยิง โอ้โห cooldown นั้นมาก อันนี้คือป้อง อ๋อ จะป้องกันเฉพาะตรงจุดนั้น โอเค ลองดู ไป ลองเลยแล้วกัน แต่เมาส์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้จะเล่นแล้วคล่องไหมนะ ไม่กี่เดือนที่แล้ว การติดต่อกับมูลิสอาณาจักรมูลิสก็ขาดการติดต่อไปนะคะ รายงานแจ้งว่าเมืองถูกโจมตีจากคนภายนอก อ๋อ อ๋อ เราต้องออกจากวงเหรอ เฮ้ย ไม่ดิ ล็อกออนแล้วยังไงอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวนะ หัดเล่นกันแป๊บนึง คือล็อกแล้วยังไงอะล็อกแล้วไง ล็อกแล้วแต่ยิงไม่เห็นได้เลย เนี่ยไม่เล่นเกมอย่างแอคชั่นเพราะแบบนี้อะกดผิดปุ่ม ขำไปอีกนะ เออเพี้ยนจริงๆว้าย อันนี้น่าจะเป็นแบบ test นะคะเราก็ต้องวิ่งไปรอบๆหลบการโจมตี ของคู่ต่อสู้นะคะ Victory Treasure Spear เหรอ อ๋อ เลือกของ จะเอาอะไรนะฮะ อันแรกมันแค่ P อันที่2% ติด Poison เหรอ อันที่3รัศมี เพิ่ม damage เหรอ เราเป็นสายเล่นไม่เก่ง เราต้องเน้นถึก จัดไป อันนี้ใครมาอีกแล้วเนี่ย ฮะ just that dot เหรอ ห้ามโดนปะ ห้ามโดนจุดๆเขียวๆปะ คิดว่านะ คิดว่า โอ้ยลืมหลบ ลืมหลบ ลืมหลบ ลงมา ลงมา เลือดฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นวงกลมรอบๆนั่นแหละนะ ที่เป็นจุดๆ อีกทีนึง โอเค เริ่มเล่นเป็นแล้ว หอคอยมหึมาสีขาว คอยควบคุมเมืองนะคะ โอ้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 ตาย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  ใหญ่มาก What ฮะ push คืออะไรอะ push เล่นแบบคนเล่นไม่เป็นอีกแล้วเอื้อโดนผลักกลับ เดี๋ยว ใกล้ละใกล้ละ โอเค แต่ knockback ไม่เป็นอะดูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ สงสัยจะดูพี่เอกมากไปเวลาเล่นแล้วรู้สึกเสีย self มากเลยนะพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เราเล่นอะไรก็เก่งนะ ไอเราเล่นอะไรก็พังเพี้ยนไปหมด กดผิดแล้วเห็นไหมเนี่ย โอเคต่อไปได้ skill อะไรมาเพิ่มนะคะ Special will have random chaotic effect นะ Make HP increase ทุก10วิ เอาอันนี้แล้วกัน เป็น คล้ายๆกับ auto skill อ๋อ นี่มันมี ด่านข้างบนนะ มีด่าน Something must be done ภารกิจของคุณ เพื่อเก็บเกี่ยวความสุขและตามหา คีล่าแล้วก็แก้ปัญหาเท่าที่จะทำได้ Get in the circle อันนี้ให้บังคับให้เราอยู่ที่เดิมนะ อ๋อสมัยจีใช้ออโต้ ใกล้ละใกล้ละ โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย ตกใจเดี๋ยวเข้าวง เอาละเริ่มงงละเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละอะไรวะเนี่ย เย่ ไอ้ขีดขีดอะคือสมัยจีใช่ไหมคือ skill ของเราที่เราเลือกไว้ใช่ปะ มีความหลง สกอล่าเนสนะคะเปลี่ยนด่านแล้ว Welcome โอ้มีร้านขายของด้วยนะ ลุกเซนเนาะ ไม่เคยเห็นกระต่ายแถวนี้เลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะมาทำธุรกิจกับ Moonlit Kingdom หรือเปล่า กับอาณาจักรมูนลิทหรือเปล่า แต่ว่ามาผิดจังหวะมากเลย อ่ะ ตอบว่ามาตามหากระต่ายขาวชีล่าแล้วกัน ถ้างั้นที่นี่ก็ไม่เหมาะกับการมาตามหาเพื่อนหรอกนะ ฟังนะ เธอจะต้องไปช่วย กอบกู้อาณาจักรมูนลิทนะคะ ถ้ามาหาใครที่นี่ก็น่าจะสายเกินไปแล้วล่ะ ตอนนี้มันยังไม่เป็นไรอ่ะ แต่ ต่อไปจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจหรอก สเปลเหรอคาถาแบบไหนอ่ะ มันแย่มากเลยก็ดูรอบๆสิ ผู้คน ลอยไปลอยมาพูดอะไรกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็ โจมตีอาณาจักรอื่น เธอควรจะออกไปถ้า ตอนที่ยังทำได้นะ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นเหมือนพวกเขา ถ้ามีเรื่องสำคัญจริงๆก็ ช่วยได้แหละ แต่ ลดให้แล้วกัน ตรงแต่ให้ระวัง Black Aura ไว้หน่อย ออร่าสีดำนะคะ มันหมายถึง Dark Hate Space อย่าพยายามเข้าไปยุ่งแล้วกัน ถ้าอยากได้เจมหรือโพชั่น ก็ลองดู โอเค เป็นการอัปเกรดใช่ไหมอัปเกรดหน่อยแล้วกัน หมดแล้วเหรอ ไหนดูเรามีเท่าไหร่อ่ะ Not enough gold แล้ว gold เรามีเท่าไหร่เนี่ยหรอ นี่คือ gold ปะ gold อยู่ตรงไหนก่อน นี่หรอ แต่เมื่อกี้กดไปแล้วนะคะ1อัน See you around โอเค ไว้เจอกัน มาต่อนะฮะ เฮ้ย ทำไมเขา โอ้ กาวิตี้เหรอ คืออะไรอะ โดนแกล้งเหรอ แล้วก็ยังคงกดผิดเช่นเคย ก็มือมันไปออโต้วางตรง A Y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  A S W D อะค่ะ ก็เลย มันขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ได้ <laughs> โอ้โห กาวิตี้โหดมาก แล้วคือเมาส์ฉันก็ ไม่ได้ช่วยไง ขึ้นหน่อยลูก ขึ้นหน่อยลูก ขึ้นหน่อย ขึ้นไม่ได้เลย ตกขอบจอ ไม่ไหวละ ขึ้นมาหน่อย ไอ้ลูกกลมๆน่าจะยังพอโดโอ้ขึ้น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  โดนกราวิตี้ ดุมาก ถ้ามีเสียงกระแทกก็กระแทก เมาส์อยู่นะ โอ้เจ็บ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 ไหมเจ็บไหมเลือดเราอยู่ตรงไหนฮัลโหล นี่นี่โอ้ทันอยู่ โอเค เนี่ยความยากอยู่ตรงนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นจอยได้ก็น่าจะสนุก หลังๆน่าจะวายป่วงดีนะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าโอ้ว่า คือบังคับให้เราอยู่ในแค่ตรงส่วนนี้เหรอ อ๋อหายละ ว่า อะไรคืออะไรอะไรเป็นอะไรโอ้ my god what wait what อู้โดน ต้องหลบจุดดำๆ หลบยังไงก่อน อ้าว เอออ่ะ ไปไม่เป็นแล้วจริงๆ ฮะเหลืออีกใจเดียวเหรออ๋อจะตายแล้วนี่หว่าเรียบร้อย ขำๆเนาะเล่นนี้ดูประมาณนี้แหละแนวนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่เก่งนะคะแต่ว่าเห็นตัวละครมันน่ารักก็เลยอะลองดูนะคะ ใครสนใจก็ ไปหามาเล่นได้นะคะตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าแล้วกันเดี๋ยวไปหา เดโมอื่นๆมาลองดูอีกนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย